ที่เป็นตระกูลว่านเอาไปให้ท่านท่านเป็นคนชลบุรีนะท่านมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะ
พระเกจิอาจารย์ที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางอีกหนึ่งรูปของจังหวัดจันทบุรีนั่นก็คือพระอธิการสาคร หรือที่ชาวบ้านเรียกขานท่านว่าหลวงพ่อสาครคุณวโร พระเกจินักพัฒนาสายหลวงพ่อวิริยังพระสายกรรมฐานผู้เป็นศิษย์สืบสายธรรมจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นอกจากนั้นหลวงพ่อสาครท่านยังเป็นศิษย์ผู้สืบพุทธคมจากหลวงพ่อเขียนคันธสโรพระเกจิชื่อดังแห่งวัดกระทิงผู้บุกเบิกงานประเพณีสักการะรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาคิชกูฏอันโด่งดังที่ผู้คนได้ต่างเดินทางมาเสาะแสวงบุญกันอย่างมากมายจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดจันทบุรีในทุกๆปี หลวงพ่อสาครนั้นท่านเป็นที่รู้จักและเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่มาเนิ่นนานมากแล้วโดยที่ท่านนั้นได้ถูกแต่งตั้งเป็นพระธรรมทูตออกจาริกแสดงธรรมในที่ต่างๆเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาตามคำสั่งของหลวงพ่อเขียนที่ได้เห็นในความสามารถในการสอนธรรมของท่าน หลวงพ่อสาครท่านจึงได้รับหน้าที่นี้และอยู่ช่วยเหลืองานของหลวงพ่อเขียนถึงสี่ปีด้วยกัน ก่อนที่ท่านจะได้เดินทางมาจำพรรษาที่วัดหนองบอนธรรมารามตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี
ก่อนที่จะมาอยู่กับหลวงพ่อเขียนเนี่ยนะ คือหลวงพ่อเขียนเขาเห็นความสามารถของเราในเรื่องการสอนของท่านก็อยากทำโครงการเรื่องการนำวัดเข้าโรงเรียนอยากทำโครงการนี้ก็เลยไปติดต่อกับอาตมามาว่าขอให้มาช่วยทำโครงการนี้ให้สำเร็จทำงานสอนธรรมะแก่ชาวบ้าน
โดยอุปนิสัยของหลวงพ่อสาครแล้วท่านเป็นพระที่ชอบศึกษาวิชาตำรายาต่างๆรวมถึงวิชาแพทย์แผนโบราณวิชาพุทธาคมต่างๆเป็นทุนเดิมอยู่ก่อนแล้ว และเมื่อมีโอกาสได้อยู่กับหลวงพ่อเขียน ท่านจึงมักจะขอคำแนะนำจากหลวงพ่อเขียนอยู่เสมอ ซึ่งหลวงพ่อเขียนท่านก็มิได้ปิดบังวิชาใดๆ อีกทั้งยังบอกให้หลวงพ่อสาครให้ดูจดจำวิธีการที่ท่านได้ทำเอาไว้ให้ได้ เรียกว่าเป็นการถ่ายทอดวิชาโดยการทำให้ดู ซึ่งหลวงพ่อสาครท่านเองก็มีพื้นฐานเดิมที่ดีอยู่แล้วเมื่อได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ท่านจึงจดจำได้อย่างรวดเร็ว
ขอให้จดจำเอา จดจำเอาว่าทำแบบไหนบ้างใช้คาถาอะไรบ้างให้จดจำเอาพยายามจดจำเอาให้ได้เข้าไปรับใช้ท่านในกุฏิบ้างอะไรบ้างก็ถามท่านท่านก็สอนมา ตอนเข้าไปอยู่ท่านก็เข้าไปกราบท่านเป็นครูบาอาจารย์แล้วแหละถวายลูกศิษย์รับใช้ท่านแต่ท่านจะสั่งงานมาจะให้ทำอะไรก็ทำทำให้ท่านคาถาอาคมการเขียนยันต์อะไรพวกนี้ท่านท่านก็สอนเพิ่มเติมแต่นี่ว่า มามีพื้นฐานไปก่อนแล้วก็เลยเรียนเรียนรู้ได้เร็วขึ้น
ซึ่งหลวงพ่อสาครท่านเองก็มีพื้นฐานเดิมที่ดีอยู่แล้วเมื่อได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ท่านจึงจดจำได้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะวิชาเอกของหลวงพ่อเขียนที่มีความโด่งดังเป็นอย่างมากนั่นก็คือวิชาการเสกกระเป๋าเรียกทรัพย์ ซึ่งในอดีตนั้นผู้ที่ขึ้นไปบนยอดเขาคิชกูฏเพื่อเดินทางไปนมัสการรอยพระพุทธบาทก็มักจะนำกระเป๋าของตนไปให้หลวงพ่อเขียนท่านปลุกเสกอยู่เสมอ ซึ่งวิชาเสกกระเป๋าเรียกทรัพย์นี้ปัจจุบันผู้ที่เดินทางไปนมัสการหลวงพ่อสาครก็มักจะนำกระเป๋าไปให้ท่านปลุกเสกและเจิมอักขระเลขยันต์ดังเช่นหลวงพ่อเขียนในอดีตนั่นเอง นอกจากจะได้ถ่ายทอดวิชาจากหลวงพ่อเขียนแล้วเมื่อได้มีโอกาสพบเจอครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆที่มีความรู้ความสามารถ หลวงพ่อสาครท่านก็มักจะเข้าไปกราบนมัสการเพื่อขอฝากตัวเป็นศิษย์และร่ำเรียนวิชาอยู่เสมอดังเช่นหลวงปู่จวน พระเถราจารย์ที่เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีที่มีความเก่งกาจในวิชาแพทย์แผนสมุนไพรที่หาตัวจับได้ยาก รวมถึงภาษาของโบราณที่หลวงพ่อสาครกล่าวไว้ว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่เขียนอักขระเลขยันต์ได้อย่างงดงามยิ่งนักหลวงพ่อสาครเพียงได้เห็นหลวงปู่จวนจารอักขระเลขยันต์ครั้งแรกท่านก็เกิดความศรัทธายิ่งนักจึงได้ขอถวายตัวเป็นศิษย์เพื่อเรียนวิชาการเขียนยันต์นี้
มาเจอกับ หลวงพ่อหลวงพ่อจวน ที่ท่านมาจากชลบุรีท่านก็มาอยู่ทางน้ำซับตะพุทธ ก็รู้ข่าวว่าท่านมีวิชาเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์บ้างแล้วก็ทางหมอรักษาแผนโบราณบ้างไปลองมาดูกับท่านดูว่า จะศึกษาวิชาด้านนี้ดูบ้าง
อยู่ประจำวัดคือขั้นท่านไปเรื่อย
ใช่ใช่ท่านท่านไปเรื่อย
เป็นพระธุดงค์แบบนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ถึงธุดงค์ แต่ว่าท่านไม่ได้ประจำอยู่วัดใดวัดหนึ่งเป็นหลัก เพียงแต่ว่าท่านพอใจอยู่วัดไหนท่านก็ไปอยู่นะอยู่อยู่ที่ความพอใจของท่านเองอ่ะ ถ้าพอใจอยู่วัดไหนท่านไป แต่วัดที่อยู่ในป่าในดงท่านพอใจอยู่ท่านก็ไป ท่านไม่ได้ท่านไม่ได้ยึดติดกับพวกไอ้พวกลาภยศชื่อเสียงพวกนี้ ตามเรื่องตามราวเลย
แล้วหลวงพ่อได้ไปเรียนกับท่านเนี่ยเรียนด้านไหนบ้างครับ
ก็เรียน ครั้งแรกเลยก็เรียนเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ หมอยาหมอยาช่วยท่านหาว่านหา พืชที่เป็นตระกูลว่านนะ
ครับ
เอาไปให้ท่าน เป็นหมอยา
เอาไปปรุงยาใช่ไหมครับ
เอาไปปรุงยา ต่อมาก็ ท่านก็สอนวิธีทำทำพระผง
ครับ
ท่านท่านเป็นคนชลบุรีนะท่านมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ ทำพระปิดตาของของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะท่านท่านเลยสอนให้ทำทำผงพระทำอะไรทำมวลสารแล้วก็ สมัยก่อนเราจะเป็นแบบพิมพ์พระเนี่ยคือทำเอง แล้วก็ต่อมาท่านก็ แนะนำวิชานี่ไอ้การการเรียนภาษาขอมให้ ก็เลยเรียนกับท่านมาท่านท่านที่แรกท่านให้เรียนกับสกุลสกุลคอย ภาษาขอมนะเรียนกับสกุลคอย
หลวงพ่อเรียนกับหลวงปู่จวนนานแค่ไหนครับเรื่องของพยาอัครขอม
ประมาณเกือบเกือบสองปีอะ เกือบสองปีต่อไปก็ท่านก็ออกจาก ทางสัตตพุทธท่านก็เดินทางของท่านไปทั่วไปอยู่ทางเขาคิชกูฏบ้างแล้วก็กลับไปอยู่ชลบุรีบ้าง มาอยู่ทางระยองบ้าง
แล้วปัจจุบันนี้หลวงพ่อจวนยังอยู่ไหม
ท่านน่าจะมรณภาพไปแล้วไม่เจอท่านนานแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่แยกแยกกับท่านไปนะตอนนั้นท่านอายุประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบแล้วล่ะนะ เจ็ดสิบแล้วป่านนี้น่าจะมรณภาพแล้วนะ
อ๋องั้นต้องเรียกหลวงปู่แล้วนะ
อ่า
หลวงปู่ หลวงปู่จวน
นอกจากวิชาการเขียนยันต์หลวงปู่จวนท่านยังได้ถ่ายทอดวิชาการทำพระผงการปลุกเสกพระผงให้กับหลวงพ่อสาครอีกด้วย ซึ่งหลวงพ่อสาครท่านได้เล่าว่าวิชาการทำพระผงของหลวงปู่จวนนั้นก็คือตำรับวิชาการสร้างพระปิดตาของหลวงปู่แก้ววัดเครือวันที่โด่งดังของจังหวัดชลบุรีที่ได้สืบทอดกันมานั่นเอง ด้วยเหตุนี้วัตถุมงคลที่เป็นพระผงของหลวงพ่อสาคร ที่ได้จัดสร้างขึ้นจึงมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก โดยวัตถุมงคลที่หลวงพ่อสาครท่านได้อนุญาตให้จัดสร้างวัตถุประสงค์หลักเพื่อนำปัจจัยมาก่อสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุที่วัดหนองบอนแห่งนี้โดยวัตถุมงคลรุ่นแรกนั้นก็คือพระผงพิมพ์เศียรโต ลักษณะด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อนั่งขัดสมาธิเต็มองค์อยู่ในซุ้มระฆัง มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์หลากหลายชนิดด้วยกันมีหลายเนื้อฝังตะกรุดฝังพลอยถือเป็นพระผงเศียรโตรุ่นแรกของท่าน สอง พระขุนแผนดินป่าช้าเมืองจันทร์ พิมพ์ทรงสวยงามมวลสารจากดินป่าช้าเก่าแก่อายุนับร้อยปีที่เขตชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณป่าช้าวัดซับตะพุทธที่ปัจจุบันยังคงหลงเหลืออยู่อัดแน่นด้วยมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้เก็บสะสมไว้มากมาย เพื่อให้เป็นตำนานเฉกเช่นขุนแผนดินป่าช้าเมืองจันทร์ของหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสอันลือชื่อในอดีตนั่นเอง สาม และที่กำลังดำเนินการจัดสร้างและมีกระแสตอบรับอย่างมากมายในขณะนี้นั่นก็คือพระขุนแผนพรายเดี่ยวผสมผงพรายกุมาร ที่หลวงพ่อสาครท่านได้จัดสร้างขึ้นเพื่อนำปัจจัยไปก่อสร้างศาลาธรรมสังเวชเพื่อใช้เป็นศาลาให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ในการตั้งประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพซึ่งการก่อสร้างได้คืบหน้าไปอย่างมากด้วยแรงศรัทธาจากสาธุชนอย่างล้นหลามท่านได้ทำพิธีกรรมจัดสร้างผงพรายกุมารนี้ขึ้นมาตามตำรับตำราโบราณซึ่งเชื่อกันว่าพระผงที่มีการผสมผงพรายกุมารนี้ จะมีพุทธคุณสูงเด่นทางด้านเมตตามหานิยมเมตตาค้าขายนอกจากนั้นยังได้มีการนำผงมวลสารตำรับเขาอ้อที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากทางภาคใต้ที่มีพุทธคุณเด่นทางด้านคงกระพันชาตรีมาผสมเป็นมวลสารจัดสร้างพระผงพรายเดี่ยวในครั้งนี้อีกด้วย โดยขุนแผนพรายเดี่ยวของหลวงพ่อสาครนั้นได้ถอดแบบออกมาจากขุนแผนพรายเดี่ยวของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในอดีตซึ่งหลังจากได้ทำการเปิดจองก็ได้รับความสนใจจากศิษยานุศิษย์และสาธุชนกันเป็นจำนวนมากโดยสามารถร่วมบุญจองพระผงพรายเดี่ยวของหลวงพ่อสาครในราคาเพียงองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น โดยจะได้มีพิธีพุทธาภิเษกขึ้นในวันที่ สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สามารถร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลขุนแผนพรายเดี่ยวได้ที่วัดหนองบอนธรรมาราม หรือศูนย์จองพระเครื่องหลวงพ่อสาครคุณวโรได้ทั่วประเทศครับ